โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตได้เริ่มดำเนินการให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นโรงพยาบาลทั่วไประดับตติยภูมิ สามจุดหนึ่ง ขนาด ห้าร้อยสาม เตียง บนพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ไร่ ปัจจุบันได้มีการขยายพื้นที่ของการให้บริการเพิ่มขึ้น และมีอาคารทั้งหมดจำนวน ยี่สิบห้า อาคารรวมทั้งได้มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในและภายนอกโรงพยาบาล เน้นความสำคัญของปัญหาสภาวะโลกร้อน รวมถึงการใช้พลังงาน โดยได้นำหลักการของสุขาภิบาลอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตได้ใช้กลยุทธ์ Clean and Green ซึ่งประกอบด้วย G Garbage หมายถึงการจัดการขยะมูลฝอยและการใช้ประโยชน์จากสิ่งปฏิกูลภายในโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีการคัดแยกขยะโดยใช้หลัก ห้า อาร์ ได้แก่ Reduce ลดการใช้ คือการลดการใช้ผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์สูงสุดที่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ถุงผ้าเพื่อรับยาที่ฝ่ายเภสัชกรรมในหอผู้ป่วยพิเศษและประกันสังคม Reuse ใช้ซ้ำ มีการนำวัสดุหรือผลิตภัณฑ์ที่ยังสามารถใช้งานได้ กลับมาใช้ซ้ำ เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เช่น รณรงค์ใช้กระดาษสองหน้า ใช้ปิ่นโตมาซื้ออาหารที่ร้านสวัสดิการโรงพยาบาล Recycle การใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ มีการคัดแยกขยะประเภท กระดาษ พลาสติก กล่อง เพื่อนำไปจำหน่ายที่ธนาคารขยะ วชิระภูเก็ตรีไซเคิลแบงค์ เพื่อเพิ่มพูนค่าขยะ รวมทั้งได้มีการนำขยะอินทรีย์ เป็นวัตถุดิบในการผลิตไบโอแก๊ส และมีการนำน้ำมันที่ผ่านการใช้งานจากฝ่ายโภชนาการมาผลิตเป็นไบโอดีเซลเป็นต้น Repair ซ่อมแซม การนำสิ่งของที่ยังพอแก้ไขได้ มาซ่อมแซมและกลับมาใช้ใหม่ เช่น การทาสีเก้าอี้ไม้เก่าเพื่อให้ผู้ป่วยได้นั่งพัก การนำขอนไม้เก่าๆมาปลูกต้นไม้ และการนำชักโครกมาปลูกต้นไม้ Reject การปฏิเสธ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดอันตราย เช่น น้ำยาขัดพื้นห้องน้ำ ยาฆ่าแมลง และกล่องโฟมเป็นต้น จากผลการดำเนินโครงการคัดแยกขยะที่ชัดเจน จึงทำให้ทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ได้รับใบประกาศเกียรติคุณ เรื่องการคัดแยกขยะ จากแหล่งกำเนิดระดับเหรียญทอง จากเทศบาลนครภูเก็ต เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง R Restroom หมายถึงการจัดส้วมให้ได้มาตรฐาน Has มีความสะอาด Healthy เพียงพอ Accessibility และปลอดภัย Safety ทั้งนี้ยังใช้น้ำยาชีวภาพ ซึ่งผลิตจากขยะอินทรีย์ เป็นน้ำอเนกประสงค์ ทำความสะอาดห้องน้ำและสุขภัณฑ์ จากผลการดำเนินการจึงทำให้โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ได้รับการประเมินผ่านเกณฑ์มาตรฐานห้องส้วมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ